คลังเศรษฐกิจคนเศรษฐศาสตร์ โดยคณะเศรษฐศาสตร์ Chulalongkorn มหาวิทยาลัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคลังเศรษฐกิจ คนเศรษฐศาสตร์ โดยคณะเศรษฐศาสตร์ Chulalongkorn มหาวิทยาลัยค่ะ วันนี้ดิฉันอาจารย์ดร.วรมาศ ลิมธีรกุล ทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการ หัวข้อที่จะนำมาแบ่งปันกับท่านผู้ฟังในวันนี้คือเรื่อง หรือโลกาภิวัตน์และการค้าเสรี จะนำมาซึ่งความเหลื่อมล้ำในกลุ่มประเทศเกิดใหม่ค่ะ เมื่อวันที่ 15 มกราคมที่ผ่านมานะคะ อาจารย์ได้มีโอกาสเข้าฟังการบรรยายในหัวข้อ Why Globalization Has Failed to Reduce Inequality โดย Professor Eric Maskin ผู้ได้รับรางวัลโนเบลในสาขาเศรษฐศาสตร์เมื่อปี 2007 นะคะ ในงาน Chulalongkorn University Bridges Nobel Laureate Talk Series A Global Gathering of Minds ซึ่ง Professor Eric ได้นำเสนอไว้อย่างเรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง จึงใคร่ขอนำเรื่องราวของผลกระทบจากโลกาภิวัตน์และการค้าเสรีต่อความเหลื่อมล้ำด้านรายได้ โดยเฉพาะในกลุ่มประเทศเกิดใหม่ ซึ่งรวมถึงประเทศไทยของเราด้วย มาแบ่งปันกับท่านผู้ฟังค่ะ คำว่ากระแสโลกาภิวัตน์นะคะ ตามความหมายในพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานเนี่ย หมายถึงการที่การพัฒนาระบบสารสนเทศ และการพัฒนาด้านคมนาคมในปัจจุบันเนี่ยทำให้ประชาคมโลกไม่ว่าจะอยู่ณจุดใดก็ตาม สามารถรับรู้ สัมผัส หรือรับผลกระทบจากสิ่งที่เกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วและกว้างขวาง ซึ่งมีข้อดีก็คือ ความรู้และเทคโนโลยีเนี่ยมีการแพร่จากประเทศที่เจริญแล้วมาสู่ประเทศที่กำลังพัฒนาทำให้ประชากรในประเทศมีความชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เศรษฐกิจมีอัตราการขยายตัวที่สูงขึ้น แต่ก็มีข้อเสียก็คือหากเกิดความไม่สงบหรือเกิดเหตุการณ์อันไม่พึงประสงค์นะคะ ประเทศอื่นๆก็ย่อมจะได้รับผลกระทบตามไปด้วย แต่ก่อนที่จะมีกระแสโลกาภิวัตน์เนี่ยยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่อยู่คู่กันมากับประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ นั่นก็คือการติดต่อซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าระหว่างรัฐและประเทศต่างๆ ซึ่งความเจริญทางเทคโนโลยีทั้งด้านการคมนาคมและการติดต่อสื่อสารเนี่ยทำให้ค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะในการขนส่งสินค้าหรือว่าติดต่อสื่อสารระหว่างกันเนี่ยลดลงเป็นอย่างมาก รวมทั้งในช่วงปลาย ศตวรรษที่ 20 เนี่ยประเทศต่างๆก็ได้ร่วมกันทำเจรจาตกลงทางการค้านะคะระหว่างประเทศ ซึ่งข้อตกลงเหล่านี้เนี่ยก็เอื้อให้การค้าระหว่างประเทศเนี่ยเป็นไปได้อย่างสะดวกง่ายดายยิ่งขึ้น และปัจจุบันค่ะ การซื้อขายต่างๆก็สามารถทำได้ใน โลกของอินเทอร์เน็ตนะคะ จนเราสามารถกล่าวได้ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยโลกของเรารวมเป็นตลาดเดียวหรือเป็นการค้าแบบไร้พรมแดน หรือก็คือ global market นั่นเอง ซึ่งแน่นอนค่ะว่าไม่เพียงแค่การซื้อขายหรือว่านำเข้าส่งออกสินค้าเท่านั้น แต่ประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยยังนิยมที่จะตั้งบริษัทและฐานการผลิตในประเทศที่กำลังพัฒนา เพราะอะไรล่ะคะ อย่างแรกเลย ก็เรื่องของค่าแรงถูกไหมคะ ค่าแรงในประเทศที่กำลังพัฒนาเนี่ย ก็ถูกกว่าค่าแรงที่ในประเทศที่พัฒนาแล้ว เพราะฉะนั้นก็หมายถึงกำไรที่เพิ่มขึ้น นอกจากนี้อาจจะยังเป็นข้อได้เปรียบในเรื่องของการขนส่งนะคะ แล้วก็สิทธิประโยชน์ทางข้อตกลงทางการค้า หรือสิทธิประโยชน์ทางภาษีอีกด้วย กลุ่มประเทศกำลังพัฒนาที่เป็นผู้รับทุนเข้ามาเอง ก็ได้รับผลประโยชน์เช่นกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจที่ขยายตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว การจ้างงานที่เพิ่มขึ้น รวมทั้งความเจริญด้านเทคโนโลยีที่แพร่เข้ามาในประเทศ หลายๆประเทศนะคะ ก็ได้เปลี่ยนผ่านจากสังคมเกษตรกรรม ไปสู่อุตสาหกรรมและบริการ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเลยก็คือประเทศจีนและประเทศอินเดีย แม้แต่ประเทศไทยของเราเองก็เช่นกันจริงไหมคะ การค้าไร้พรมแดนทำให้ GDP และระดับรายได้ของประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยมีการขยายตัวอย่างรวดเร็ว อัตราความยากจนนะคะก็ลดลง เมื่อรายได้ของประเทศกำลังพัฒนาเพิ่มขึ้นเนี่ยก็ดูเหมือนว่าความเหลื่อมล้ำด้านรายได้ระหว่างประเทศเนี่ยจะลดลงนะคะ Professor Eric ได้กล่าวว่าโลกาภิวัตน์เนี่ยได้นำมาซึ่งความหวัง2ประการก็คือ 1. ความเจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจของประเทศเกิดใหม่นะคะ อย่างที่เราได้กล่าวกันไปแล้ว และประการที่2ก็คือการลดช่องว่างระหว่างคนรวยนะหรือ the have และคนจนหรือ the have not ภายในประเทศเหล่านั้น ค่ะ แล้วก็จะขออนุญาตนะคะ ย้อนกลับมาที่ทฤษฎีเศรษฐศาสตร์พื้นฐานนะคะ ที่ใช้อธิบายเรื่องการค้าระหว่างประเทศนะคะ ที่ หลายๆท่านเนี่ยก็คงจะเคยได้ยินได้ฟังกันมาบ้างนะคะ นั่นก็คือทฤษฎี comparative advantage หรือทฤษฎีการค้าตามความได้เปรียบสัมพัทธ์นะคะ ซึ่งถูกนำเสนอโดยเดวิด ริคาร์โดในปีคริสตศักราช 1817 ค่ะ ถ้าจะให้สรุปคร่าวๆก็คือในทฤษฎีเนี่ยกล่าวไว้ว่าแต่ละประเทศนะคะก็ย่อมที่จะมีทรัพยากรที่แตกต่างกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็จะมีค่าเสียโอกาสในการผลิตสินค้าแต่ละชนิดแตกต่างกัน หากปล่อยให้มีการค้าขายเป็นไปอย่างเสรีนะคะ แต่ละประเทศเนี่ยก็จะเลือกผลิตสินค้าที่ตนเองมีค่าเสียโอกาสหรือ opportunity cost ในการผลิตน้อยกว่านะคะ แล้วก็จะเป็นผู้ส่งออกสินค้าชนิดนั้น แล้วนำเข้าสินค้าชนิดอื่นเนี่ยจากประเทศคู่ค้าแทนนะคะ ทีนี้เนี่ยเพื่อให้เห็นภาพก็จะขอยกตัวอย่างนะคะละกันนะคะ สมมุติว่ามี2ประเทศก็คือประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ให้เป็นตัวแทนของประเทศที่พัฒนาแล้วละกัน แล้วก็ประเทศไทยเป็นตัวแทนของประเทศกำลังพัฒนา มีสินค้า2ชนิดก็คือซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ซึ่งเป็นตัวแทนของสินค้าที่ต้องใช้ทักษะขั้นสูงในการผลิตนะคะ แล้วก็ข้าวที่เป็นตัวแทนของสินค้าที่ใช้ทักษะพื้นฐานละกันนะคะในการผลิต ทีนี้เนี่ย ประชากรของทั้งสองประเทศเนี่ยก็ต้องการสินค้าทั้งสองชนิดนะคะ นั่นก็คือซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็ข้าว ทีนี้เนี่ยโดยปกติแล้วนะคะ ประเทศที่พัฒนาแล้วหรือมีความเจริญมากกว่าเนี่ยก็จะมีสัดส่วนของแรงงานที่มีทักษะสูงต่อแรงงานที่มีทักษะต่ำเนี่ย ค่อนข้างสูงนะคะ ในขณะที่ประเทศที่กำลังพัฒนาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเต็มไปด้วยแรงงานที่มีทักษะค่อนข้างต่ำถ้ายังไม่มีการติดต่อค้าขายแลกเปลี่ยนสินค้าระหว่างกันนะคะ แต่ละประเทศก็จะต้องผลิตสินค้าทั้งสองชนิดเองถูกไหมคะทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าสหรัฐอเมริกาเขาผลิตข้าวเนี่ยผลิตทั้งซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์แล้วก็ข้าวเนี่ยสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็จะมีค่าเสียโอกาสในการผลิตข้าวค่อนข้างสูงใช่ไหมคะเพราะอาจจะต้องใช้แรงงานที่มีทักษะสูงส่วนหนึ่งเนี่ยแทนที่จะได้ไปผลิตซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์อ้าวต้องมาผลิตข้าวซะอย่างนั้น ในขณะที่ประเทศไทยเนี่ยถ้าต้องผลิตสินค้าทั้งสองชนิดเหมือนกันเราต้องผลิตทั้งข้าวแล้วก็ซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ เราก็อาจจะผลิตได้แต่อาจจะใช้เวลาหรือทรัพยากรที่มากกว่าหรือว่าพูดง่ายๆก็คือมีประสิทธิภาพในการผลิตน้อยกว่านั่นเองนะคะ ทีนี้ถ้ามีการค้าเสรีให้มีการแลกเปลี่ยนสินค้าระหว่างกันได้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือประเทศสหรัฐอเมริกาก็จะ ผลิตซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์เพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็เป็นผู้ส่งออกในขณะที่ข้าวเนี่ยเขาอาจที่จะเลือกที่จะนำเข้าจากประเทศอื่นซึ่งในกรณีนี้เนี่ยก็คือประเทศไทยนะคะ กลับมาดูที่ประเทศไทยของเรา เราเองก็ อาจจะไม่ได้มีประสิทธิภาพในการไม่ได้ถนัดในการผลิตซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์นะก็จะนำเข้าจากสหรัฐอเมริกาแล้วก็ส่งออกข้าว ทีนี้ถ้าเราเป็นผู้ส่งออกข้าวสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคะ ปริมาณอุปสงค์ของข้าวภายในประเทศจะเพิ่มสูงขึ้นราคาข้าวก็จะเพิ่มสูงขึ้นใช่ไหมคะดังนั้นผู้ผลิตก็ต้องการที่จะผลิตข้าวเพิ่มขึ้นจึงมีการจ้างงานเพิ่มขึ้นเมื่ออุปสงค์ของแรงงานที่ผลิตข้าวในประเทศไทยเพิ่มขึ้นค่าตอบแทนของแรงงานกลุ่มนี้ก็จะสูงขึ้นในขณะที่แรงงานทักษะสูงที่ผลิตซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์เนี่ย รายได้เขาอาจจะไม่ได้เพิ่มขึ้นถูกไหมคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรานำเข้าสินค้ามาจากอเมริกาแทนแล้วอะ ถ้าเป็นเช่นนี้จริงตามทฤษฎี comparative advantage เนี่ย Professor Eric ก็กล่าวว่าเอ๊ะถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย โลกาภิวัตน์หรือ globalization แล้วก็ การค้าเสรีเนี่ยก็น่าจะช่วยลดความเหลื่อมล้ำภายในประเทศได้สินะ แต่ทีนี้เนี่ย ทางสถิติเนี่ยเรากลับพบว่าในหลายๆประเทศนะคะเกือบทุกประเทศละผู้ที่มีระดับการศึกษาในระดับอุดมศึกษาเนี่ยมักจะได้รับค่าตอบแทนสูงกว่าผู้ที่ได้รับการศึกษาระดับมัธยมปลายหรือต่ำกว่าจนมีงานวิจัยเนี่ย หลายชิ้นนะคะศึกษาในเรื่องของ College Skill Premium เพราะเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้นนะคะ ทฤษฎี comparative advantage เนี่ยนะคะอาจจะนำมาใช้อธิบายปรากฏการณ์เรื่องของความเหลื่อมล้ำด้านรายได้ที่เกิดจากโลกาภิวัตน์ในครั้งก่อนๆได้นะคะ แต่ว่าไม่สามารถนำมาอธิบายผลกระทบด้านความเหลื่อมล้ำที่เกิดจากโลกาภิวัตน์ในยุคนี้ได้ ทั้งนี้เนี่ยก็เนื่องจากสาเหตุหลักๆ 3 ประการนะคะ ประการแรกก็คือรูปแบบของคู่ค้าที่เปลี่ยนไปนะคะ ประการที่ 2 ก็คือการเข้ามาของบรรษัทข้ามชาตินะคะที่ทำให้เกิด international production system และประการที่ 3 ก็คือการจัดจ้างบุคคลภายนอกหรือ outsourcing ประการแรกนะคะ ปัจจุบันนี้รูปแบบของคู่ค้าเนี่ยเปลี่ยนไปนะคะ มันไม่ใช่เพียงแค่ว่าเป็นการจับคู่แลกเปลี่ยนสินค้ากันระหว่างประเทศที่มีรายได้สูงมากๆ อย่างเช่นสหรัฐอเมริกา กับประเทศที่ยากจนในทวีปแอฟริกาอีกแล้ว แต่ปัจจุบันนี้นะคะโลกทั้งโลกเนี่ย ผ่านการซื้อขายผ่านอีคอมเมิร์ซเนี่ยได้รวมกันเป็นตลาดเดียวหรือที่เราเรียกว่า global market ก็คือเป็นการค้าไร้พรมแดนไปแล้วนะคะ จริงอยู่ที่มาตรฐานคุณภาพชีวิตในประเทศด้อยพัฒนาหรือประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยจะดีขึ้นนะคะ เนื่องจากมีสินค้าและบริการแล้วก็เทคโนโลยีที่เข้ามาเนี่ยช่วยเพิ่มคุณภาพชีวิตแล้วก็ประสิทธิภาพในการผลิต แต่ถามว่าผลด้านความเหลื่อมล้ำภายในประเทศเนี่ยยังไม่มีหลักฐานชัดเจนเหมือนกับอัตราความยากจนที่ลดลงนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อแล้วกันสำหรับประการที่ 2 ก็คือตั้งแต่ในช่วงยุคปีคริสตศักราช 1980 เป็นต้นมาค่ะ มีการขยายตัวของกลุ่มบริษัทข้ามชาติ หรือที่เรียกว่า multinational corporation นะคะ เพิ่มขึ้นอย่างมาก แล้วก็การขยายตัวของกลุ่มบริษัทข้ามชาติเนี่ยค่ะ เข้าไปในประเทศกำลังพัฒนาต่างๆ ทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า international production system ขึ้น มันต่างกันอย่างไรคะ ในสมัยก่อนเนี่ย เวลาที่เรานำเข้าสินค้าเนี่ย สักชิ้นหนึ่งสินค้าชิ้นนั้นๆเนี่ยมักจะถูกผลิตภายในประเทศนั้นเบ็ดเสร็จอย่างเช่น เรานำเข้ากล้องถ่ายรูปจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ กล้องถ่ายรูปตัวนั้นก็จะถูกผลิตในประเทศญี่ปุ่นตั้งแต่ต้นจนจบใช่ไหมคะ แต่ในปัจจุบันค่ะ สินค้าส่วนใหญ่เนี่ยจะถูกผลิตในกระบวนการที่เรียกว่าเป็น international production system อย่างเช่นโทรศัพท์มือถือ ถูกออกแบบโดยวิศวกรและก็ดีไซเนอร์ในประเทศอเมริกาใช่ไหมคะ แต่ตัวเครื่องที่ทั้งเบาและทรงประสิทธิภาพเนี่ยประกอบไปด้วยหน้าจอ ลำโพง ระบบแผงวงจร ก็อาจจะถูกผลิตจากแร่หายากที่ขุดขึ้นมาจากเหมืองในมองโกเลีย จอ LCD สีสันสดใสเนี่ยถูกผลิตจากบริษัทในประเทศญี่ปุ่นนะคะ ไมโครชิปจากประเทศเกาหลี ระบบ tracking ที่ผลิตจากเซมิคอนดักเตอร์ของบริษัทร่วมทุนระหว่างฝรั่งเศสและอิตาลีที่มีฐานที่ตั้งในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ แล้วสุดท้ายค่ะชิ้นส่วนเหล่านั้นก็จะถูกนำมาประกอบกันที่โรงงานในประเทศจีน นั่นแหละค่ะที่เราเรียกกันว่า International Production System เศรษฐกิจของประเทศจีนไม่ได้ขยายตัวอย่างรวดเร็ว เพราะการเพิ่มผลผลิตสินค้าดั้งเดิมของจีน หรือว่าสินค้าเกษตรของจีนไปยังตลาดโลกนะคะ แต่สิ่งที่เราเห็นก็คือ มันเกิดขึ้นเพราะว่าประเทศจีนทำการเปิดประเทศและกระโดดเข้าไปอยู่ในกระบวนการผลิตของบริษัทจากชาติตะวันตก ซึ่งถึงแม้ว่าปัจจุบันเนี่ยจีนจะพยายามที่จะเข้าไปลงทุนในประเทศอื่นๆ แต่ศักยภาพด้านการคิดค้นนวัตกรรม ประสิทธิภาพการผลิต และโครงสร้างอุตสาหกรรมนั้นยังค่อนข้างจำกัด หรือแม้แต่ประเทศไทยของเราที่มีเศรษฐกิจที่ขยายตัวอย่างรวดเร็วเกือบ10%ในช่วงทศวรรษที่ 1980 ถึง 1990 ก่อนวิกฤตการณ์ต้มยำกุ้ง ก็เป็นผลมาจากการเข้ามาตั้งฐานการผลิตและการเข้ามาลงทุนของประเทศที่พัฒนาแล้วนะคะ โดยเฉพาะประเทศญี่ปุ่นทำให้เศรษฐกิจของไทยเราเปลี่ยนผ่านจากสังคมเกษตรไปสู่ภาคการผลิตและบริการดังเช่นปัจจุบันนะคะ ประการที่ 3 ค่ะ ก็คือการจัดจ้างบุคคลภายนอกหรือ outsourcing ให้เข้ามาทำงานในขั้นตอนบางขั้นตอนนะคะ ซึ่งบริษัทหลายบริษัทเนี่ยนิยมที่จะทำแบบนี้ เพราะว่ามันช่วยลดขั้นตอนและค่าใช้จ่ายโดยรวมของบริษัทนะคะ โดยรวมถึงค่าสวัสดิการของพนักงานด้วย อย่างเช่น บริษัทในสหรัฐอเมริกาอาจจะจ้างนักบัญชีในประเทศอินเดียให้ช่วยทำบัญชี หรือจ้าง call center จากประเทศฟิลิปปินส์เป็นต้นนะคะ ดังนั้นแรงงานที่มีทักษะที่เป็นที่ต้องการเนี่ยก็จะได้รับค่าตอบแทนที่สูงขึ้นนะคะ จากรายงานของ OECD เนี่ยพบว่ากลุ่มบริษัทข้ามชาติเนี่ยมักจะจ่ายค่าแรงที่สูงกว่าบริษัทท้องถิ่น ตั้งแต่ประมาณ 17-60% เลยทีเดียว จากตัวอย่างข้างต้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากการเข้ามาของบริษัทข้ามชาติหรือว่าการ outsource นะ ก็จะเห็นได้ว่าปัจจุบันไม่ใช่เพียงแค่การซื้อขายสินค้าและบริการเท่านั้นนะคะที่กลายเป็น global market แต่ตลาดแรงงานก็กลายเป็น global labor market ไปแล้ว ถ้าเป็นอย่างนั้นประชากรในประเทศที่กำลังพัฒนาหรือประเทศเกิดใหม่ ก็น่าจะได้รับผลพลอยได้ในแง่บวกนี้ไปด้วยจริงไหมคะ แต่ดูเหมือนเหตุการณ์จะไม่เป็นเช่นนั้นนะคะ อย่างที่เราเห็นกันในปัจจุบันนะคะ ค่าแรงในประเทศไทยเองก็ค่อนข้างมีความเหลื่อมล้ำอยู่มาก ระหว่างแรงงานกลุ่มที่มีทักษะกลุ่มต่างๆนะคะ Professor Eric Maskin และ Professor Michael Kremer นะคะ ก็ได้อธิบายปรากฏการณ์ที่ความเหลื่อมล้ำในประเทศที่กำลังพัฒนาเนี่ยเพิ่มสูงขึ้น จากผลกระทบของโลกาภิวัตน์นะคะ ต่อการจับคู่ระหว่างโอกาสในการจ้างงานและทักษะของแรงงานหรือ skill matching อะค่ะ ก่อนกระแสโลกาภิวัตน์เนี่ยนะคะ แรงงานทักษะสูงเนี่ยก็มักจะถูกจับคู่กับแรงงานทักษะต่ำในประเทศนะคะ ทีนี้ค่าตอบแทนของแรงงานทักษะสูงเนี่ยอาจจะไม่ได้เพิ่มขึ้นมากนัก เนื่องจากอุปสรรคด้านการสื่อสารและการขนส่ง ในขณะที่แรงงานทักษะต่ำเนี่ยจะได้รับผลตอบแทนเพิ่มขึ้นค่อนข้างมากนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับการปฏิวัติด้านเทคโนโลยีรอบล่าสุดเนี่ยก่อให้เกิดการจับคู่ระหว่างแรงงานระหว่างประเทศที่พัฒนาแล้วกับแรงงานในประเทศที่กำลังพัฒนาค่ะ Professor Eric นะคะก็ได้ยกตัวอย่างนะคะเป็นแบบจำลองเพื่อให้เราเห็นภาพได้ชัดเจนมากขึ้น นั่นก็คือจริงๆแล้วเนี่ยโลกของเราเนี่ยมันไม่ได้ประกอบไปด้วยแรงงานที่มีทักษะแค่2ระดับถูกไหมคะแต่มันมีทักษะหลายระดับและซับซ้อนมากกว่านั้นProfessor Eric ก็บอกว่ายกตัวอย่างสมมติว่าแบ่งระดับทักษะเป็น4ระดับละกันตั้งแต่ A B C แล้วก็ D นะคะโดยที่ A เนี่ยเป็นตัวแทนของทักษะระดับสูงแล้วก็ D เนี่ยเป็นตัวแทนของแรงงานไร้ทักษะนะคะ ส่วน B กับ C เนี่ยอาจจะ B อาจจะมากกว่า C หรือ C อาจจะมากกว่า B ก็ได้นะคะ ทีนี้เนี่ยถ้าหากแต่ละประเทศเนี่ยต่างคนต่างอยู่ผลิตแล้วก็บริโภคกันเองภายในประเทศเนี่ยแรงงานทักษะสูงก็จะจับคู่กับแรงงานทักษะต่ำนะคะอย่างเช่นในงานเนี่ยมันก็จะมีงานที่ต้องใช้ทักษะสูงก็จะเรียกว่า managerial task ส่วนแรงงานที่ไร้ทักษะนี่ก็จะเรียกว่า subordinate task ละกัน ทีนี้เนี่ยเมื่อก่อนแรงงานก็จะจับคู่กันเองนะคะอย่างเช่นในประเทศที่พัฒนาแล้วก็อาจจะเป็น A คู่กับ B ประเทศที่กำลังพัฒนาก็จะเป็น C คู่กับ D นะคะแต่ต่อมาเมื่อมีการเปิดเสรีทางการค้านะคะประกอบกับเทคโนโลยีการสื่อสารที่พัฒนาให้มีความรวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะในขณะที่ค่าใช้จ่ายในการติดต่อสื่อสารลดลงเป็นอย่างมากเนี่ยแหละค่ะ ก็ได้เอื้อให้บรรษัทข้ามชาติเข้าไปตั้งถิ่นฐานในประเทศกำลังพัฒนานะคะแล้วก็ก่อให้เกิดการจับคู่ของแรงงานข้ามประเทศกัน ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่ก็คือเมื่อประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยเขาเข้ามาตั้งฐานการผลิตในประเทศที่กำลังพัฒนาเขาก็จะมองหาแรงงานที่ตอบโจทย์การผลิตของเขาซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็คือแรงงานนั้นก็จะต้องมีทักษะนะคะอย่างเช่นทักษะด้านภาษานะคะโดยเฉพาะภาษาอังกฤษหรือว่าทักษะด้านคอมพิวเตอร์ทักษะด้านการคิดวิเคราะห์นะคะขั้นสูงเป็นต้น ทีนี้เนี่ยแรงงานที่เป็นที่ต้องการเนี่ยค่าตอบแทนเขาก็จะเพิ่มสูงขึ้นใช่ไหมคะในขณะที่แรงงานภาคเกษตรหรือว่าช่างฝีมืออื่นๆเนี่ยอาจจะไม่ได้ตรงกับความต้องการหรืออุปสงค์ของบรรษัทข้ามชาติค่าตอบแทนของแรงงานกลุ่มนั้นเนี่ยก็อาจจะคงที่หรือว่าเพิ่มช้ากว่าแรงงานที่มีทักษะที่เป็นที่ต้องการ ไม่ใช่เพียงแค่ค่าตอบแทนที่สูงขึ้นเท่านั้นนะคะแต่แรงงานที่มีทักษะสูงในประเทศกำลังพัฒนาที่มีโอกาสเข้าไปทำงานในบรรษัทข้ามชาติยังอาจมีโอกาสได้ติดตามผู้บริหารมีโอกาสได้รับการเข้าฝึกอบรมและทำงานในประเทศอื่นๆทำให้ได้รับการพัฒนาทักษะและความรู้ตลอดจนสิทธิพิเศษต่างๆในขณะที่แรงงานทักษะต่ำหรือแรงงานในชนบทเนี่ยไม่ได้รับโอกาสเหล่านี้จึงไม่แปลกเลยที่ความเหลื่อมล้ำด้านรายได้ภายในประเทศที่กำลังพัฒนาเนี่ยจะเพิ่มสูงขึ้น แนวทางแก้ไขที่ยั่งยืนนะคะก็คือการอบรมเพิ่มทักษะให้แก่แรงงานแต่ถามว่าใครจะเป็นผู้รับผิดชอบล่ะ ถ้าให้แรงงานเนี่ย ไป หาฝึกงานกันเองถามว่าจะทำได้ไหมก็คงจะเป็นไปได้ยากเพราะว่าไม่มีทุนทรัพย์ที่เพียงพอ หรือว่าจะปล่อยให้เป็นความรับผิดชอบของภาคเอกชนหรือผู้ผลิต เราก็ต้องกลับมาถามว่า แล้วภาคธุรกิจมีแรงจูงใจอะไรที่จะต้องจัดฝึกอบรมให้แก่พนักงาน เพราะถ้าแรงงานมีทักษะเพิ่มสูงขึ้น ก็หมายความว่าจะต้องจ่ายค่าตอบแทนเพิ่มขึ้น ซึ่งอาจจะกระทบกับผลกำไรของบริษัท หรือ แรงงานที่ได้รับการฝึกอบรมแล้ว อาจจะย้ายไปทำงานกับบริษัทอื่นที่ให้ค่าตอบแทนสูงกว่า ถ้าไม่ได้มีการเซ็นสัญญากันไว้ ตัวกลางในสถานการณ์นี้ก็คงจะหนีไม่พ้นรัฐบาลนะคะ ที่ควรจะเข้ามามีส่วนร่วมทั้งในระบบการศึกษา และการพัฒนาทักษะแรงงานให้แก่กลุ่มผู้ด้อยโอกาส ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของการให้เงินอุดหนุนการศึกษาในระดับอุดมศึกษาให้แก่เยาวชนในครัวเรือนยากจน และการช่วยเหลือดูแลค่าใช้จ่ายอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ซึ่งจะช่วยพัฒนาทุนมนุษย์ อันจะเป็นผลดีต่อการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศในระยะยาว การพัฒนาทักษะให้แก่แรงงานทักษะต่ำหรือด้อยการศึกษา ให้เขาเหล่านั้นได้มีทักษะที่จำเป็นและตรงกับความต้องการของตลาดแรงงาน นอกจากจะช่วยลดช่องว่างด้านรายได้ของประชากรในประเทศแล้ว ยังสามารถเพิ่มศักยภาพการแข่งขันของประเทศ และช่วยดึงดูดเม็ดเงินลงทุนจากต่างชาติ ซึ่งในประเทศไทยก็ได้มีการริเริ่มกระบวนการดังกล่าวแล้วนะคะ เช่น ระบบมาตรฐานคุณวุฒิวิชาชีพ และการพัฒนาทักษะบุคลากรแบบ Demand Driven ใน EEC Model นะคะ และสุดท้ายนะคะ หากถามว่าทำไมเราจึงต้องให้ความสนใจกับความเหลื่อมล้ำ Professor Eric Maskin ก็ได้ให้เหตุผลไว้ 3 ประการค่ะ ประการแรกคือเหตุผลด้านความเท่าเทียมหรือ egalitarian คือมนุษย์ทุกคนควรที่จะได้รับความเท่าเทียมกันทั้งในแง่ของโอกาสและชีวิตความเป็นอยู่ ประการที่ 2 หากไม่เห็นแก่ความเท่าเทียม อย่างน้อยหากชีวิตความเป็นอยู่ของผู้ด้อยโอกาสดีขึ้น ก็เท่ากับเป็นการลดปัญหาความยากจน ซึ่งก็จะช่วยลดความเหลื่อมล้ำได้อีกทางหนึ่ง และประการสุดท้าย หากไม่เห็นแก่ผู้ด้อยโอกาส ก็มีงานวิจัยที่แสดงให้เห็นว่าความเหลื่อมล้ำนั้นมีความสัมพันธ์เชิงลบต่อความมั่นคงทางสังคมและการเมือง รวมทั้งการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจในระยะยาว จึงไม่แปลกเลยที่ บรรดานักเศรษฐศาสตร์ นักวิชาการรวมถึงนักการเมือง จะเริ่มกลับมาให้ความสนใจในเรื่องของความเหลื่อมล้ำและการกระจายรายได้ของประชากรในประเทศ ดังนั้นหากเราต้องการที่จะเห็นประเทศไทยมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน และก้าวขึ้นไปอย่างงามสง่าในเวทีโลก เราควรจะต้องหันกลับมามองว่า เราจะจูงมือคนไทยที่ยังอาจจะก้าวได้ไม่มั่นคงนัก ให้ก้าวหน้าไปพร้อมกันได้อย่างไร อาจารย์หวังว่านะคะ เรื่องราวของโลกาภิวัตน์และการค้าเสรีต่อความเหลื่อมล้ำในกลุ่มประเทศเกิดใหม่ที่นำมาแบ่งปันกับท่านผู้ฟังในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ และวันนี้เวลาของรายการคลังเศรษฐกิจคนเศรษฐศาสตร์โดยคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็ได้หมดลงแล้วนะคะ ท่านสามารถกลับมาติดตามสาระและความรู้ดีๆอย่างนี้ได้ใหม่ในวันพุธหน้าทาง CU Radio Plus สำหรับวันนี้ดิฉันอาจารย์ดร.วรมาศ ลิมธีรกุล ขอขอบพระคุณสำหรับทุกการติดตาม แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ